นดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนเสริมประสบการณ์ เราเรียนรู้หน่วยที่ 15 อาชีพในฝัน สาระการเรียนรู้ เด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้ว เกี่ยวกับชื่อของแต่ละอาชีพ การแต่งกายของแต่ละอาชีพ สถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพ ในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ แต่ละอาชีพนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ เรามาดูอาชีพแรก คุณครูจะยกตัวอย่างบางอาชีพว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง คุณตำรวจ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานก็คือปืน กุญแจมือ ไว้สำหรับจับผู้ร้ายนะคะ คุณหมอ เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ เวลาเด็กๆไม่สบาย ตัวร้อนเป็นไข้ คุณหมอก็จะฉีดยา ก็มีเข็มฉีดยา หูฟัง และอุปกรณ์อื่นๆมากมายนะคะ ในการรักษา อาชีพคุณครูก็จะมีตำราเรียน หนังสือ สื่ออุปกรณ์นะคะ ในการให้ความรู้เด็กๆ ช่างซ่อมบำรุงก็จะมีน็อตไขควงสว่านนะคะ ในการประกอบอาชีพ ถ้าเป็นช่างแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์ มีไขควง มีเลื่อย มีสว่านนะคะอาชีพต่อไป คนนี้ คนที่ถือใส่หมวกสีแดงเรียกว่าชาวนา ชาวนาก็จะมีบางคน ชาวนาชาวสวนก็จะมีอุปกรณ์เช่น เคียว มีด กรรไกร ไว้ตัดหญ้า อันนี้ที่เป็นแหลมๆไว้สำหรับเสียบหญ้าเอาไว้ให้วัวนะคะส่วนคนนี้อาชีพคุณพ่อครัว เชฟ หรือว่ากุ๊ก ก็จะมีกระทะ มีหม้อ ในการประกอบอาหารนะคะ คุณพยาบาล เครื่องมือที่ใช้ก็คือ เข็มฉีดยา ยารักษาโรคทั่วไปนะคะ อุปกรณ์ของคุณหมอมีเยอะแยะมากแล้วแต่ว่าจะใช้ให้ตรงกับโรค ถ้าเด็กตัวร้อนต้องใช้ปรอทวัดไข้นะคะ อันนี้คืออุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการประกอบอาชีพ ส่วนทหาร เครื่องมือที่ใช้ก็คือปืนนะคะ ปืนอันตรายไหมคะ นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ประกอบอาชีพทหาร ถ้ามีผู้ร้ายเข้ามาในประเทศเราก็ต้องใช้ปืน แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ ให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษตามนะคะ คนนี้ cook cook ก็คือพ่อครัวนะคะ ส่วนคนนี้ nurse nurse แปลว่า นางพยาบาล ส่วนทหาร พูดว่า soldier soldier แปลว่าทหารนะคะ ดูคุณค่าพระวรสาร เกี่ยวกับความรัก พระเยซูสอนให้เรามีความรักแท้ ความรักที่สูงส่งกว่าความรักใคร่ เป็นความรักที่ไม่เห็นแก่ตัวนะคะ ความกตัญญูรู้คุณ กตัญญูต่อหน้าที่การงานนะคะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ ที่ประกอบอาชีพนะคะ แต่ละอาชีพก็จะมีอุปกรณ์สำหรับอาชีพนั้น อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะในเด็ก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ